Goed zo, Ferran. Goed zo, ga door, jongen. Ga door, Ferran.
สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ มาม่ากับป๊าป๊าก็ได้พาน้องล่านะคะ ไปเตะบอลนะคะ แล้วก็ได้บันทึกภาพของน้องล่าไว้นะคะ วันนั้นนะคะน้องล่าก็เตะเข้าประตูค่ะทั้งสองประตูนะคะ นางดีใจมากทีมนะคะ
ทั้งเลย
มีผู้หญิงแค่คนเดียวค่ะ น้องล่าสาวแก่นจ้าเตะเข้าประตูนะคะ
พอนาง
นางก็รีบวิ่งเข้ามาหามาม่าตามหามาม่าไปถามป๊าป๊ามาม่าอยู่ไหนคะป๊าป๊านางดีใจมากการแข่งขันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเด็กๆนะคะ แต่แม่ๆทุกคนฝนก็ตกหนาวก็หนาวนะคะ แต่ก็ให้กำลังใจลูกๆค่ะ ทั้งทีมสามัคคีกันดีมากค่ะ
เด็ก ๆที่นี่
ไม่ค่อยหนาวกันนะคะ ได้ถอดเสื้อค่ะ เล่นกีฬา วันนั้นก็มีเห็บนะคะ ลงเยอะมากเลยค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เขาก็ไม่พากันกลับบ้านเลยสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ